สวัสดีครับ ผมต้นรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเติมน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับ ฝาเหลืองๆแบบนี้ อันนี้เป็น ISUZU D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะ ก็เปิดขึ้น ดูน้ำนี่ก็ประมาณใกล้จะเต็มนะครับ แต่ว่าเติมเติมเต็มเติมล้นไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าให้ขาดนะครับ เพราะว่าไอตัวปั๊มนะครับ มันจะพังนะครับ ผมก็ได้ยินเขาพูดมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะใช่นะครับ ให้น้ำมันมีอยู่ตลอดก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยอีกเทคนิคหนึ่งนะ เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดมาเงี้ย แล้วมันมันมันชอบอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เอาอ้อมลงไป เนี่ย ขัดกันนี้ไว้โอเค แล้วเราก็เติมนะครับ ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำดื่มอะไรน้ำสะอาดนี่ครับ น้ำปกตินะ ก็เติมเติมเติมไป เติมล้นได้ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอะไร ครับผมก็ประมาณนี้ อ่า เต็มพอดีไม่ล้น แล้วก็ปิดเหมือนเดิม ครับ แค่นี้ครับง่ายๆ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ